ไอ้ไทม์ กูเบื่อที่จะมาเซ้าซี้มึงแล้วเหมือนกันนะเว้ย แต่มึงไปเคลียร์กับไอเลนเถอะ มึงคิดดูดีๆนะเว้ย ไอเลนแม่งเป็นเพื่อนพวกเรามาตั้งกี่ปี มึงฟังกูปะเนี่ย มึงคุยดิ
เอางี้ มึงยังไม่เห็นข่าวนี้ใช่ปะ กูเข้าใจเลยมันนะเว้ย ถ้าเป็นมึงอะ มึงก็คงสับสนเหมือนกันปะวะ เฮ้ย
ไอสัตว์นั่นของพ่อกูนะเว้ย
นี่มึงเลิกอิงนอพวกกูได้ปะวะ กับอีกแค่ไปเคลียร์เลนอะมันยากตรงไหนวะ พวกกูก็เหนื่อยที่จะคุยกับมึงแล้วนะเว้ย
ก็เลิกเสือกเรื่องกูได้ละ กูก็รำคาญเหมือนกัน
มึงพูดว่าไงนะ
เฮ้ยถามรอบนี้มึงพูดแรงกันไปนะเว้ย
ส่งแขกด้วย แล้วอย่าให้คนนอกมาเข้าห้องฉันอีก
คุยกันก่อนดิว่าไอ้ไทม์
มึงไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกับแม่งหรอก ยังไงแม่งก็เห็นเราเป็นคนนอกอยู่แล้วนี่
เฮ้ย ใจเย็นอยู่ว่าไอ้กวิน
มึงเองก็เลิกเซาซีได้ละมึงจะอยู่มึงก็อยู่ไปกูไม่เอาด้วยละ
อะไรของมึงวะแล้วเพื่อนมึงอะ
ช่างแม่งดิวะแตกก็แตก
เฮ้ย มึงคิดงี้จริงเหรอวะ มึงจะให้โฟแตกจริงเหรอ
แล้วมึงจะทำไง
เอางี้ เดี๋ยวกูคุยกับไทม์เอง แล้วมึงคุยกับไอเลน
เชื่อกู
หรือว่ามึงจะคุยกับไอ้ไทม์
เออ กูคุยกับไอเลนก็ได้ แต่ถ้ามันไม่สำเร็จอะนะ ตัวใครตัวมันแล้วกัน
โปรดมองเข้าไปที่ใจของฉันมองผ่านภาพลวงที่ใครคิดกัน